ชุดเฉพาะกิจ สามสองหนึ่ง ทหารเรือภาคที่สองนะคะก็ฟ้องขับไล่ชาวบ้านในตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชรวม เจ็ดสิบสี่ ราย ในคดีอาญาข้อหาบุกรุกป่านะคะทั้งที่ทุกรายนั้นมีเอกสารการครอบครองสิทธิ์ก็คือเป็นใบสคหนึ่งแล้วก็นสสามกอย่างถูกต้องนะคะรวมถึงคัดค้านการออกโฉนดเป็นธรณีสงฆ์ให้กับวัดร้างด้วยหลังจากที่มีพระสงฆ์เข้าไปบุกเบิกนะคะซึ่งชาวบ้านก็เชื่อค่ะว่านี่เป็นความพยายามนี่ที่จะขยายฐานปฏิบัติการเพื่อดึงงบประมาณลงมาใช้นะคะติดตามรายงานจากคุณกวีวงศ์ธีรกุลค่ะ
อาณาเขตวัดคีรีวงศ์วัดร้างซึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขาบริเวณหมู่สามตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบันมีพระสงฆ์เข้าไปบุกเบิกแต่ยังมีสถานะเป็นเพียงสำนักปฏิบัติธรรมแม้ก่อนหน้านี้มีการนำหนังสือจากสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดขอยื่นออกโฉนดเป็นธรณีสงฆ์ขอยกระดับเป็นวัดอีกครั้งเนื่องจากยังมีชื่ออยู่ในสารระบบโดยสำนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาสิชลออกประกาศหากไม่มีผู้คัดค้านภายในสามสิบวันสามารถออกโฉนดเป็นธรณีสงฆ์ได้ทันทีจนถึงขณะนี้เวลาล่วงเลยมานานกว่าสองปีและเพิ่งทราบข่าวภายหลังว่าอาจมีบางหน่วยงานเข้ายื่นคัดค้านต้องการเข้าไปใช้พื้นที่เช่นเดียวกับที่ชาวบ้านกำลังเผชิญ
กระทำโดยพลการก็ไม่ได้ แจ้งแจ้งคณะสงฆ์ในพื้นที่แล้ว แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพุทธจังหวัดแล้ว เพื่อที่จะ ได้ทราบจุดประสงค์ของเราว่าเราได้จะมาจะมาฟื้นฟู ที่ตรงนี้เพื่อที่จะยกวัดร้างให้เป็นวัดที่ที่มีพระสงฆ์
ชาวบ้านบนถนนพื้นที่หมู่สามและหมู่ห้าตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมเจ็ดสิบสี่รายถูกตัวแทนชุดเฉพาะกิจสามสองหนึ่งสังกัดกองเรือภาคที่สองยื่นฟ้องเอาผิดในข้อหาบุกรุกทั้งที่ทุกครอบครัวมีเอกสารการครอบครองสิทธิ์เป็นใบนสสามและสคหนึ่งอย่างถูกต้อง เกลียงศักดิ์สุขใส ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามหนึ่งในผู้ถูกฟ้องเล่าว่าชกสามสองหนึ่งได้ขอเข้ามาใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ผ่านมามีการพึ่งพาอาศัยด้วยดีตลอดมา จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาวบ้านได้รับแจ้งจากร้อยเวรว่าถูกแจ้งความในคดีอาญาทั้งที่มีเอกสารการครอบครองสิทธิ์ถูกต้องและที่ผ่านมามีความพยายามในการกว้านซื้อที่ดินพร้อมๆกับการฟ้องขับไล่ชาวบ้าน
คาดว่านะครับจะนำเรื่องนี้ทำหนังสือไปที่กรมป่าไม้ นะครับเพื่อที่จะขอหลักฐาน ของทหารเรือที่ได้ทำสัญญากับกรมป่าไม้นะครับเพื่อที่จะเอามาดูว่า พื้นที่ มันได้ขาบเกี่ยวจริงไหมนะครับว่าอยู่อย่างไร มีข้อตกลงกับป่าไม้แบบไหนนะครับ
ว่าไอ้พวกมีซี่เขาลอกเมื่อนื้อกับไอ้ประชาชน เขาไม่มีเตอยู่เตกินอยู่ แล้วก็ทีนี้ก็พอพอวัดเสร็จไอ้หญิงนั้นได้เสร็จก็เขาก็จำเนากับบัตร จำเนาทะเบียนกับบัตรเอาอยู่นายได้แล้วก็ไปกอง
ล่าสุดชาวบ้านบนถนนเตรียมทำหนังสือไปยังกรมป่าไม้ขอทราบสัญญาถึงวัตถุประสงค์ในการขอใช้พื้นที่และจำนวนจริงว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่ สำหรับสัญญาเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่ามีการขอต่อสัญญาเพิ่มและขยายฐานปฏิบัติการเพื่อดึงงบประมาณการก่อสร้างลงมาใช้กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน